สวัสดีครับศรีนครินทร์ฟิล์มกรองแสง วันนี้เราก็มาส่งงานรถซีวิกกันนะครับ ติดตั้งฟิล์ม Lamina นะครับ ก็นี้เป็นตัว Lamina Executive Series นะครับ ก็จะเป็นตัวสีแดงนะครับ เป็น Exclusive Series ฟิล์มอันดับหนึ่งของประเทศไทยนะครับ ตัวนี้เป็นตัว ARL นะครับที่ลูกค้าเลือกนะครับ ARL 20C นะครับ ตัวนี้ส่วนตัวแล้วผม ชอบสีฟิล์มตัวนี้มากนะครับ เพราะว่าด้านในค่อนข้างอมสีเขียวนะครับ แล้วก็สีเป็น charcoal นะครับ ค่อนข้างที่จะขับขี่สบายตานะครับ ตัว Lamina ตัว 20C นะครับ ด้านนอกให้ความเป็นส่วนตัวสูงดีนะครับ ส่วนด้านในก็เนื้อฟิล์มออกอมสีเขียวสบายตานะครับ สีของ Lamina ก็ เป็นฟิล์มที่สีเป็นธรรมชาตินะครับ สบายตา เดี๋ยวเราเข้าไปดูด้านในนะครับ ตัว2 ARL 20C นะครับ เนื้อฟิล์มละเอียดใสเคลียร์นะครับ ตัวนี้ เนื้อฟิล์มสบายตามากนะครับ เป็นเบอร์ 60%นะครับ 20C นี่ เป็น Exclusive Series นะครับ ก็ติดฟิล์มมาตรฐานนะครับ โทร 0844141836 นะครับศรีนครินทร์ฟิล์มกรองแสงยินดีต้อนรับครับ เราทำทั้งฟิล์มแบรนด์ Lamina แบรนด์ 3M แบรนด์ไฮคูแล้วก็ โซล่าชิลแล้วก็ไดฟิตนะครับ ที่เรา จัดจำหน่ายอยู่กับทางร้านนะครับ สนใจติดฟิล์มกรองแสงมาตรฐานโทร 0844141836 ครับศรีนครินทร์ฟิล์มกรองแสงยินดีต้อนรับครับ ฟิล์มทุกแบรนด์ก็จะมีใบรับประกันให้กับทางร้านจากทางร้านออกมานะครับ ขอบคุณมากครับ